โย รูปาลัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนัง รสารัมมนังวาพุทธภารัมมนังวาธัมมารัมมนัง ยังยังวาปนาราปตัสสมุปัน อรุปิโนธรรมาอิเม ธรรมากุศล ปัญจขันธารว ขันโทเวทาขันโทตาตะกถโมรุปะขันโทยังกิมจิรุน อติหหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิ เวปโยตังเวปโยเตนะสัมปโย อสังฆหิตังชปัญญาติภุ ยาติกิตาวตาปุคลานังปุคลปัญญา อภุปธรรมโมปริภา ปุถุชโนโคตระภูพโยปรโตอภโยปรโต อะระหะอะระหะตายปฏิปันโน ปุคโร อุปราภติสาธิกา เทโยสัจจิกาโทปรมาโทตโตสัจจิกาทปรมาเทนาติละเหสยปัจจโยอุปเนสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโย ปัจฉาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทรียปัจจโยชานะปัจจโยมัคคปัจจโยสัมปยุตตปัจจโยวิปยุตตปัจจโย อัตถิปัจจโยนาทิปัจจโยวิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตสังอุปสมโมสุโค อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตตังอุปสมโมสุโค อนิจจวัตสังขาราอุปาทวยธรรมิโน อุปาชิตวานิรุชันติเตตังอุปสมโมสุโค
ครับในลำดับต่อไปจะเป็นการถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้านะครับ ครับเรียนเชิญคณะแรกนะครับเรียนเชิญกำนันพิเชษฐ์ไตรยงกำนันตำบลบ่อยาง ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณกำนันพิเชษฐ์ไตรยง กำนันตำบลบ่อยางไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงนะครับ ครับคณะต่อไปครับเรียนเชิญผู้ใหญ่พัชระนาคประเสริฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลบ่อยาง ถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณผู้ใหญ่พัชรานาคประเสริฐผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สองตำบลบ่อยางไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ คณะต่อไปครับเรียนเชิญคุณสมัครกองช้างร้านรักน้องโฟโต้ ครับถวายปัจจัยแด่พระคุณเจ้าครับเรียนเชิญครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคุณสมัครกองช้างร้านรักน้องโฟโต้ไว้ในโอกาสนี้เป็นอย่างสูงครับ ครับและคณะสุดท้ายครับลูกๆของคุณแม่บุญปลูกกองช้างครับ ครับในนามของคณะเจ้าภาพขอขอบคุณคณะเจ้าภาพร่วมทั้งสี่คณะไว้ในโอกาสนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในลำดับต่อไปนะครับขอให้ทุกท่านนะครับได้เตรียมน้ำนะครับเพื่อกรวดน้ำแผ่เมตตา เพื่ออุทิศส่วนบุญกุศลนี้ไปให้แก่ให้แก่คุณแม่บุญปลูกกองช้างผู้ที่ล่วงลับไปแล้วนะครับครับก็เชิญตั้งนะโมพร้อมกันนะครับเพื่อกรวดน้ำแผ่เมตตานะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิทังโน มาตาปิตุนังโหตุ สุขิตาโหนโต มาตาปิตโร อิทังโน ญาตินังโหตุ สุขิตาโหนโต ญาตโย อิทังโน เทวตานังโหตุ สุขิตาโหนโต เทวตาโย อิทังโน สัพเพสัตตานังโหตุ สุขิตาโหนโต สัพเพสัตตาโย ครับเมื่อพระคุณเจ้าได้กล่าวคำว่ายะถานะครับทุกท่านนะครับที่มีน้ำ มีน้ำทีละน้อยละน้อยนะครับกรวดน้ำแผ่เมตตา อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณแม่บุญปลูกกองช้างผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ในส่วนของท่านที่ไม่มีน้ำก็ใช้น้ำใจนะครับกรวดน้ำแผ่เมตตากันนะครับ
ยะถาวะริวะหาปุราปริปุเรนติสาคะรังเอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปา จันโทปนะละโสยะถามณิโช ติระโสยะถา วิวัจจันตุสัพพโรโค วินาศตุมาเตภวะ วันตรายโย สุขีติ กายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิ พุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภา ลัง